ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 22 มิถุนายน โดยโค้ชเจฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอฟอเรสใกล้จะปิดดีลยืมแฮนเดอร์สันในช่วง week นี้ โดยงานนี้ฟอเรสกำลังในขั้นตอนการยืมตัวดีนแฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมในช่วงสัปดาห์นี้ โดยทั้งสองทีมกำลังสรุปรายละเอียดในข้อตกลงนี้ ซึ่งจะเป็นการย้ายทีมแบบยืมตัวตลอดทั้งฤดูกาล โดยทุกฝ่ายต่างก็กระตือรือร้นที่จะทำข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งฟอเรสต้องการคว้าตัวแฮนเดอร์สันมาร่วมทีม ท่ามกลางความสงสัยของเรื่องอนาคตของบริชซอมบ้าผู้รักษาประตูที่พาสโมสรเลื่อนขึ้นมาได้สำเร็จในครั้งนี้ โดยซอมบ้ามีความกระตือรือร้นที่จะย้ายกลับไปเล่นในฝรั่งเศส โดยเขากำลังเป็นที่ต้องการของตัวเองของทางรองและก็น้องนะฮะ โดยประสบการณ์ทั้งระดับสโมสรและก็ประเทศแฮนเดอร์สันคนนี้จะกลายเป็นการเสริมทัพครั้งยิ่งใหญ่ของฟอเรสก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่ฤดูกาลในพรีเมียร์ลีก ซึ่งแฮนเดอร์สันประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงที่ถูกยืมตัวไปเชฟฟิลด์ในช่วงซีซั่น 2019 ถึง 2020 ซึ่งทัพดาบคู่นั้นจบในอันดับที่ 9 สำหรับทางซีซั่นที่พวกเขาเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาใหม่ จากนั้นเขาก็จะกลับมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในฤดูกาลถัดมา และมีบทบาทสำคัญในทีมที่จบอันดับที่ 2 ในเกมพรีเมียร์ลีก แต่ตอนนี้เขาใกล้ที่จะได้ย้ายไปยังถิ่นซิตี้กราวด์เพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอในครั้งนี้อีกครั้งนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ งูร้องตัวแทนลดค่าคอมเพื่อจะเซ็นดิบาร่าได้ไหม โจเจมิลานตกเป็นข่าวว่าได้ร้องขอให้ตัวแทนของเปาโลดิบาร่าลดค่าคอมมิชชั่นในการเซ็นสัญญาคว้าตัวดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้ไปร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวได้ไหมโดยแหล่งข่าวหลายแหล่งนะฮะในข่าวอิตาลีเนี่ยยืนยันนะว่าเชลซียอมรับข้อเสนอยืมตัวลูกากู1ซีซั่นแล้วที่ตัวเลข8ล้านยูโรบวกโบนัสที่เกี่ยวข้องกับผลงานของทีมซึ่งนักเตะทีมชาติเบลเยียมรายนี้คาดว่าจะเข้ารับการตรวจร่างกายในวันศุกร์นี้ก่อนจะได้ย้ายกลับไปยังถิ่นซานซิโร่อีกครั้งโดยงูใหญ่ได้หยุดการเจรจากับทางดีบาร่าเพื่อจะไปลุยดีลของลูกากูแต่ล่าสุดนั้น FC R Internew ได้อ้างข่าวนะว่ามีการจัดประชุมภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้กับตัวแทนอย่างทางฮอเคอันจุนเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับอดีตหัวหอกจูเวนตุสในครั้งนี้ เขาเป็นฟรีเอเจนต์แต่ทางพลพรรคเนรัสซูลี่ซึ่งยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวได้ร้องขอให้ดีบาร่าลดความต้องการสัญญา8ล้านยูโรต่อซีซั่นและขอให้อันตุนลดค่าคอมมิชชั่นลงมาอีกด้วยพวกเขาคาดกันว่าจะบรรลุข้อตกลงค่าเหนื่อยได้ประมาณราว6ล้านยูโร ต่อฤดูกาลรวมโบนัสในขณะที่ข้อตกลงนั้นได้เขาจากทางจูเวนตุสในปี 2021 ก่อนที่มาราจะถอนข้อเสนอออกมาคือ 10 ล้านยูโรต่อปีโดยทางสกายสปอร์ตอิตาเลียนทราบว่าอินเตอร์มิลานดูจะเป็นต่อในความต้องการของพวกเขาในการเซ็นสัญญากับทางดิบาล่าเนื่องจากนักเตะไม่ต้องการจะไปเล่นในพรีเมียร์ลีกขณะที่ทางอินเตอร์มิลานและก็โรม่าเองก็ไม่สามารถเสนอตัวเลขได้ขนาดนั้นหรอกนะ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันอนาคตของจิบาล่า เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีดิวเดยองล่าสุดเจอบาซ่าเรียกถึง86ล้านยูโรเลยนะ โดยงานนี้นะผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่สามารถตกลงค่าตัวแฟรงกี้เดยองกองกลางชาวดัชที่บาร์เซโลนาจะไม่ปล่อยตัวไปหากได้น้อยกว่า86ล้านยูโรโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามตามจีบเดยองจูนานนะฮะเพื่อจะดึงตัวเขาคนนี้มาร่วมทีมกับทางกุนซือปีศาจแดงคนใหม่อย่างทางเอริกเชนฮากที่เคยเป็นเจ้านายเก่าสมัยค้าแข่งกับทางอาแจ็ค โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังมีความน่าเชื่อถือสูงรายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางบาร์เซโลนาได้เจรจากันอีกหนึ่งรอบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้โดยทีมดังของลาลิกาสเปนย้ำจุดยืนต้องได้ค่าตัวกองกลางไว้จะเป็นรายนี้ไม่ต่ำกว่า86ล้านยูโรขณะที่3ปีก่อนดึงมาจากทางอาแจ็คในราคา75ล้านยูโรทางนี้บาร์ซ่าต้องปฏิบัติตามกฎทางการเงินของลาลิกาสเปนอย่างเคร่งครัดหลังเคยฝ่าฝืนกันมาก่อนหน้านี้ทำให้ต้องการทำการเงินของค่าตัวเดยองนั้นเต็มจำนวนจึงน่าจะมาลงทุนเสริมทัพได้ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องดูที่ว่าเกลเซอร์นั้นจะปล่อยค่าตัวขนาดนี้ให้หลุดลอดเข้ามาได้หรือไม่ต้องรอลุ้นกันต่อไป แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีครับ ไม่มีเกียร์ถอยหลังแล้วแมนยูอัพข้อเสนอหนที่2คว้าตัวเอวานิลสัน โดยสื่อเมืองฝอยทองระบุเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเอวานิลสันดาวเตะแซมบ้าของทีม FC เปอร์โตอีกหนึ่งรอบแล้วหลังถูกทีมแชมป์ลีกโปรตุเกสบอกปัดข้อเสนอหนแรกโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกสื่อฝอยทองหลายสำนักประโคมข่าวนะว่าต้องการจะคว้าตัวกองหน้าทีมเปอร์โตหลังพลาดหลังได้ตัวอาร์ดาวินนูเยสหัวหอกทีมเบนฟิก้าที่เลือกเซ็นสัญญากับทางลิเวอร์พูลทีมคู่แค้นแทนและก็เปิดฉากยื่นข้อเสนอไปแล้วกว่า52ล้านยูโรหรือราว 1,955 ล้านบาทบวกกับ4ล้านยูโรหรือราว150ล้านบาทตามเงื่อนไขในสัญญาแต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากสโมสรดังของลีกโปรตุเกสแต่ก็ตามล่าสุดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนชอเนียเดอะนอจิก้าอ้างว่าผีแดงปรับข้อเสนอเพิ่มอีกเป็น 60 ล้านยูโรหรือราว 2,256 ล้านบาทซึ่งรวมค่า add-on เป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็หวังว่าจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเจนต์จะใช้วาทะในการโน้มน้าวให้เปอร์โตยอมปล่อยเอวานิสันแม้ต้นสังกัดของนักเตะบราซิเลียนจะตั้งราคาขายเอาไว้อยู่ที่ 69 ล้านยูโรหรือราว 2,595 ล้านบาทก็ตามที โดยก่อนหน้านี้นะครับเมนเดสประสบความสำเร็จในการเจรจาซื้อขายนักเตะของทีมเปอร์โต้ไป2รายแล้วทั้งวิจินยาที่น่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงในวันนี้และก็ฟาบิโอวิเอราที่ย้ายไปค้าแข่งกับทางอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทางเอวานิสันวัย 22 ปีรายนี้ก้าวขึ้นมาจากทีมชุด B ลงเล่นกับทางเปอร์โต้ชุดใหญ่ได้2ซีซั่นโดยซีซั่นก่อนเนี่ยเขามีส่วนร่วมกับ 26 ประตูแบ่งเป็นการตะบันได้ทั้งหมด 21 ประตูและก็อีก 5 แอสซิสต์จากการลงบู๊ 46 นัดเฉลี่ยแล้วมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำประตูแต่ละประตู 1.7 นัดในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ฟังความอีกข้างไหมเอริคเซ่นปัดเซ็นแมนยูชั่งใจ2ตัวเลือกในครั้งนี้ โดยกันที่ทางเดอะการ์เดียนสื่อใหญ่ออกโรงแจงแมนยูหมดโอกาสได้ตัวคริสเตียนเอริคเซ่นแล้วหลังนักเตะเมินจะสัญญากันด้วยและก็มีแค่2สโมสรที่อยู่ในข่ายพิจารณานะโดยทางเอริคเซ่นตกเป็นข่าวนะครับอย่างหนาหูนะว่าใกล้จะตอบรับการทาบทามจากทางผีแดงย้ายไปค้าแข่งกับทางบรูโอเทฟฟอร์ดแบบไม่มีค่าตัวแล้วเนื่องจากทางเอริกเชนฮากผู้จัดการทีมชาวดัชต้องการเสริมแดนกลางให้กับสโมสรและมีแผนจะคว้าตัวแฟรงกี้เดยองสตาร์ทีมบาร์เซโลนามาร่วมทัพอีกหนึ่งรายซึ่งต่อกรณีดังกล่าวเดอะการ์เดียนได้รายงานในวันเดียวกันนะว่าผีแดงหมดสิทธิ์ได้ตัวกองกลางทีมชาติเดนมาร์กอย่างแน่นอนอยู่แล้วเนื่องจากพ่อค้าแข้งวัย30 ปีรายนี้ต้องการจะให้ครอบครัวปักหลักในชีวิตลอนดอนตามเดิมในครั้งนี้ ด้วยเหตุนี้เองเอริกเซนจึงมีทางเลือกอยู่2สโมสรเท่านั้นได้แก่เบรนท์ฟอร์ดทีมล่าสุดของเขาที่เพิ่งหมดสัญญากันแต่ทางโทมัสแฟรงค์นายใหญ่เดอะบีชก็แสดงความชัดเจนนะว่าต้องการจะให้เขาอยู่กับสโมสรต่อไป ผมรู้ว่าตอนนั้นยังมีโอกาสและก็ผมก็หวังว่าเขาจะตัดสินใจภายใน2สัปดาห์นี้เราตกลงกันแล้วนะว่าเขาจะโทรหาผมและบอกกับผมว่าเขาต้องการอะไรแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ตัดสินใจ นอกจากนี้สเปอร์อดีตต้นสังกัดของเอริกเซนซึ่งอยู่ในเมืองหลวงเช่นเดียวกันก็มีสิทธิ์ได้เขากลับไปเสริมทัพแม้จะยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอบางอย่างอย่างเป็นทางการให้นักเตะคนนี้ได้พิจารณาหลังจากสื่อบางสำนักระบุเมื่อวันก่อนว่าทีมไก่เดือทองล้มแผนของเขาในการเข้าสังกัดไปแล้ว นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แม็กไกวร์คืนสู่สามัญไร้ปลอกแขนผียุค ETH โดยแฮร์รี่แม็กไกวร์ประกันหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังได้โอกาสพิสูจน์คุณค่าของตนเองในยุคผู้จัดการทีมคนใหม่เอริกเทนฮากเพียงแต่ว่าอาจจะต้องแลกกับการสลัดตำแหน่งกัปตันทีมรวมถึงเผชิญกับการขับเคี่ยวแย่งลงตัวจริงที่ดุเดือดมากกว่าผ่านมา โดยการรายงานทางเมอร์เลออนว่าในฤดูกาล 2021 กองหลังค่าตัวแพงที่สุดของโลก ผลงานออกทะเลไปไกลส่งผลให้อดีตผู้จัดการทีมป๋าดันอย่างทางโอเรกุนตชาต้องโดนไล่ออก ขณะที่รักษาการรับรังนิกก็ไม่ปลื้มกับดาวเตะผู้ดีดรอปเป็นตัวสำรองหลายครั้ง ซึ่งมาถึงยุคของเชนฮากทางกุนซือวัย 52 ปี จะยังเก็บแม็กไกวเอาไว้ เพียงแต่ขอแลกปลอกแขนกลับมาเพื่อจะรอการโหวตแต่งตั้งกันใหม่ ตามความเหมาะสมทั้งคุณวุฒิและก็วัยวุฒิและความสำคัญฐานะที่ขาประจำตัวจริง ซึ่งแข้งดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้ไม่มีอภิสิทธิ์ส่วนนั้นอีกแล้ว คาดกันว่าแข้งในข่ายกัปตันยูไนเต็ดคนใหม่นั้นได้แก่ดาบิด เด เคอา บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็คริสเตียโน โรนัลโด ส่วนเซนเตอร์แบ็กวัย 29 ปีรายนี้ก็ต้องเค้นผลงานในสนามซ้อมอย่างจริงจัง เพื่อชิง 11 คนแรกหรือแม้กระทั่งมีชื่อในการแข่งขันกับทางราฟาเอล วาราน และก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟในครั้งนี้ ยิ่งไปกว่านั้นหากทีมสามารถขายกองหลังนอกแผนงานอย่างทางเอริกบายี่ ฟิลโจน และก็อักเซลโตเซเบ้ออกจากโรเทฟอร์ดสำเร็จแล้วก็จะสามารถเสริมเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้ามาได้อย่างแน่นอน โดยเลือกระหว่างยอเรนชิมเบอร์ศิษย์เก่าเชนฮากที่อาแจ็คหรือว่าเปาโตเรชแห่งบียาร์เรอัลในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ